โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Playerz นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Racing Master อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะนำเจ้าตัว Nissan Silvia S15 Spec R เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้มารีวิวนะครับผมก็ได้มันมาอยู่ในมือแล้วนะก็ต้องขอบคุณที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งรหัสมาให้ผมรีวิวนะครับขอบคุณมากครับผมก็จะทำการรีวิวแล้วก็ขับให้อย่างดีที่สุดนะครับประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับก็ผมก็ได้ไปทำการขออนุญาตพี่เขาให้อัพมาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับมันไม่มีของนะครับมันก็ต้องฝืนเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับคุณดูก็เดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆมันก่อนแล้วกันนะครับก็บอกเลยนะครับว่าเท่มากๆเลยนะครับก็หล่อนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Silvia S15 นะครับมองยังไงมันก็หล่อด้วยครับด้วยความที่หน้ามันมันแบบมุ้งมิ้งดีนะครับแล้วก็ข้างหลังตูดมันก็เท่นะครับมันก็ประมาณนี้เลยนะมันดูแบบคลาสสิกดีนะครับโอเคครับหลังจาก stat ที่อัพมานะครับตอนนี้นะครับก็ความเร็ว top speed เนี่ยให้มาที่ 5.3 นะครับอัตราเร่งเนี่ยให้มาที่ 6.7 ครับก็ยังโอเคอยู่ก็อย่างน้อยอันนี้มันด้อยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นข้อดีของมันอยู่นะครับเพราะว่าอัตราเร่งมันก็โอเคอยู่ครับแล้วก็ต่อมาครับเป็น diff มุมแคบ 8.0 แล้วก็ diff มุมกว้าง 8.6 บอกเลยนะครับว่า2เนี้ยดีมากๆครับเพราะว่าเจ้าตัวโมนาลิซาเนี่ยมันเป็นรถที่ diff ดีมากๆเลยครับวงเลี้ยวครับวงเลี้ยว 9.3 ครับอันนี้ก็ดีครับเลี้ยวดีครับแต่ว่าเลี้ยวนานๆไม่ดีครับด้วยความที่มันขับเคลื่อนล้อหลังครับทำให้เวลาเลี้ยวนานๆเนี่ยล้อมีสิทธิ์ปัดสูงครับก็คือมันจะฟรีล้อไปเลยครับประมาณนี้อันนี้ต้องระวังครับประมาณนี้เลยอันนี้คือข้อเสียของเจ้าตัวขับหลังครับ RMD ส่วนสูตรจูนครับไปลองมานะครับผมจะรวบรัดตัดตอนให้เลยแล้วกันนะครับก็ 2 3 1 3 2ครับก็เล่นได้เหมือนกันครับก็เจ้าตัวสูตรจูนนี้ครับเพิ่มความเร็วสูงสุดแล้วก็ลดวงเลี้ยวนะครับก็เล่นได้เหมือนกันครับลอง test มานะครับก็ไม่ต่างกับเจ้าตัว 2 3 2 3 2 เท่าไหร่ครับก็เล่นได้เหมือนกันครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะแล้วก็ต่อมาจะเป็น 2 3 2 3 2 ครับอันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับเพิ่ม top speed แล้วก็เพิ่ม diff มุมแคบนะครับแต่ว่าไปลดวงเลี้ยวกับ diff มุมกว้างอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับด้วยความที่มันเยอะอยู่แล้วครับถึงลดไปเนี่ย 0.2 แต่ว่ามันก็ยังเป็น 9.0 อยู่ครับตอนนี้ก็มาเป็น 8.5 ไม่เป็นไรครับก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมครับยังไม่ค่อยต่างกับเจ้าตัว 1 เท่าไหร่ครับก็เท่าที่ผมไปลองมาก็โอเคเลยครับเล่นได้ทั้ง 2 อันเลยครับส่วนเครื่องนะครับเครื่องแนะนำให้จูนเป็นเครื่อง 2 ดีกว่าครับเครื่อง 1 ไม่ต้องไปจูนมันก็ได้ครับด้วยความที่อัตราเร่งเนี่ยมันสูงอยู่แล้วครับเราเพิ่ม top speed ให้มันดีกว่าครับ top speed เพิ่มมาสัก 0.4 เนี่ยครับไม่งั้นมันอืดมากเลยครับคุณดูประมาณนี้ละกันนะครับส่วนวันนี้นะครับที่ผมจะเล่นก็จะเป็นเครื่องนี้ละกันนะครับ2 3 2 3 2นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันครับเราจะเอาเจ้าตัว Nissan Silvia S15 Spec R ของเราเนี่ยไปงัดกันครับไปลุยกันเลย
ร้าน Elasticshop ครับ บริษัทรับเติมเกมทั้ง PC และ mobile ราคาถูกครับ สบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วและความปลอดภัยสูงสุด การันตีจากผู้เข้าใช้บริการมากกว่าแสนคน และทางร้านตอนนี้นะครับ เปิดทำการมา 5 ปีแล้วนะครับ มีทั้งระบบ UID และ Pass อีกทั้งยังมีขายบัตร gift card ต่างๆ เช่น Google Play Razer iTunes ปลอดภัยไม่มีการันตี refund 100%มีทีมแอดมินดูแลตลอด และเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ ไม่มีวันหยุด ใครคิดจะเติมเกม Racing Master ถูกๆ แนะนำเลยครับที่นี่
Elasticshop.
ฮะอะไรนะ Elasticshop เว้ย
ครับวันนั้นก็อัพไปสุดแล้วก็รู้สึกว่าอืดๆนิดนึงนะครับคุณดูไปครับแรงไม่ค่อยมีครับสำหรับเจ้าตัว S15 ของเรา โดนช้อนได้ง่ายเลยครับตอนนี้ โอเคครับจะพยายามเล่นให้ดีครับไปครับ ยังได้อยู่ครับโอเค โอเคครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนวิธีการเล่นเป็นเล่นย้ำ drift กับมันดูแล้วกันนะครับ ดูดีว่าจะ work กว่าสะบัดหรือเปล่านะ ครับ
You can go even faster, right?
โอ้ top speed ขึ้นช้ามากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นเล่นย้ำ drift กับมันแล้วกันนะครับ โอเคครับโอเคโอเคได้อยู่ โอเคครับผมไม่เล่นสะบัดแล้วกันนะครับรู้สึกเดี๋ยวล้อแดงแล้วมันอืดเกินไปครับเล่นย้ำ drift กับมันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับค่อยๆสไลด์ไปครับรอบจะไม่ตกมากโอเค
Keep this
สวยครับ
champion.
โอเคครับเดี๋ยวตาหน้าผมเปลี่ยนไปเล่นแบบทีมดีกว่าครับคนดูน่าจะตึงกว่าครับโอเค โอเคครับสนามนี้ก็ยังโอเคครับ โอ้โห top speed แบบว่าช้ามากครับคุณดูอืดมากครับไปครับลุยกัน โอเคครับรอบขึ้นช้ามากครับคุณดู โอเคครับ โอเคครับจะพยายามไล่ให้ได้ครับ โอเคครับพยายามรีบทำ top speed ให้ดีที่สุดนะครับคุณดูเพราะว่า top speed มันช้านะครับเราต้องเร่งเครื่องมันนะ
Let's do this. Push forward.
โอเคครับย้ำ drift ไป เหวี่ยงไปครับ โอเคครับพยายามไล่ตามอยู่ครับ ด้วยเครื่องม่วงของเราครับ จะพยายามตามไม่ได้ครับ โอเคครับย้ำ drift ไป โอ้ย
Maintain your
จะโดน Z4 สอยตูดแล้วครับตอนนี้
rival get close.
โอ้ย เฮ้ยเรารถ limited เลยนะเฮ้ย โอเคครับสไลด์ไป มัน drift ดีครับใช้ข้อดีของมันนี่แหละครับให้เป็นประโยชน์
You're leaving your mark on the track.
โอเคครับเขาเจอผมเบียดนะครับคุณดู นี่ครับ แล้วก็ย้ำ drift สไลด์ไปครับ โอเคครับได้อยู่ ซิลเวียของเรายังโอเคอยู่ครับ ครับย้ำดิไป สวยครับ โอเคครับสนามนี้เราก็โอเคอยู่นะ ไปครับ โอเคครับโอ้โห ไปครับ แล้วข้างหน้าเป็น S15 เหมือนกันนะครับเขาน่าจะอัพจนสุดแล้วแน่นอนครับรู้สึกได้ โอเคครับ นี่ครับข้างหน้าต้องระวังนะคุณดู โอเคครับได้อยู่ สไลด์ไปครับ เราจะใช้ข้อเสียให้มันกลายเป็นข้อดีครับเราต้องรีบออกจากการ drift ให้ไวครับมันจะเร่ง top speed ได้ไวครับตอนนี้ เพราะว่า top speed เราค่อนข้างที่จะหนืดครับ ต้องแก้มันครับคุณดู โอเคครับพยายาม drift คือร้อยไวครับตรงนี้ โอเคครับ top speed เรากังมากครับคุณดู มันกังแบบว่ามันกังจริงๆครับโอเคครับ ใช้ข้อดีของมันครับตรงยาวครับ ระเบียดนิดนึงครับอุ้ย ไม่ยอมด้วยครับไทยแลนด์คนนี้ไทยแลนด์เลิฟลี่ครับ โอเคครับย้ำ drift ไปเหวี่ยงไปนิดนึงครับ โอเคครับจูบไปแล้วก็ย้ำ drift ไปครับแล้วก็สไลด์ไปเลย สวยครับ เครื่องเราจะไหวป่าวะคุณดูผมไม่มั่นใจว่ะ โอเคครับย้ำ drift ไปโอเคครับปาดหน้าเข้าไปครับ แล้วข้างหน้าระวังลื่นนะคุณดูมันขับเครื่องล้อหลังนะ เนี่ยครับเกือบแล้วครับเกือบแล้ว โอเคครับสะบัดไปเหวี่ยงไปครับ เรียบร้อยครับสไลด์ไป รีบออกโค้งให้ไวครับคุณดูไม่งั้นโดนแน่นอนครับ โอเคเพราะว่า top speed มันขึ้นช้าครับพยายามอ่ะออกโค้งให้ไวครับสำหรับเจ้าตัว S15 แล้วก็รีบทำ top speed ให้มันเร็วที่สุดครับเพราะว่า top speed มันอืดครับ โอเคครับตอนนี้เริ่มเจอไปด่านชิคาโก้ครับก็ชอบอยู่นะด่านนี้แล้วก็เหมือนผมได้ยินเสียงคนจีนว่ะ
Ada kau racing master
เฮ้ย
Wira.
แล้วเป็นเจอคนจีนนะครับคุณดูคนจีน คนไต้หวันนะครับโอเคครับไม่รู้ว่าเขาเป็นอยู่ ทีม
Kedai lomba.
เฮ้ยเขาพูดอะไรของเขาวะ มาครับแต่เราจะช้อนแกงมันครับ อาจจะเป็นคนอินโดก็ได้ครับย้ำ drift ไปครับโอเคครับ ย้ำ drift ไป ครับ
Alamak, terdrift awal pula.
โอเคครับเหวี่ยงไป สะบัดไปนั่นแหละครับนั่นแหละ ข้างหน้าครับย้ำ drift ไปครับ แล้วก็เหวี่ยงไปครับเข้า45องศาครับสวยครับ
Okey, aku
โอเคครับข้างหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะไหวกับ2-3 เม็ดปะ
agak banyak mistake tadi.
เฮ้ยอะไรของ คุณวะ
Bukan tadi je, sekarang mistake.
โอเคครับยังได้อยู่ มันพูดอะไรของมันวะ ไปครับเดี๋ยวจะช้อนในหลังกันครับ โอเคครับสไลด์ไปครับ โอเคครับย้ำดิฟไป ได้อยู่ครับ S15 เรา
Ready? Don't let your rival catch up.
Ah, pasal tu.
โอเคครับสวยครับย้ำดิฟไป โอเคครับ ย้ำดิฟไปครับ แล้วก็เข้า45องศาเฮ้ยแต่มันอืดอ่ะเมื่อกี้มันหลุดอ่ะ มันต้องหลุดอะไรบางอย่างแน่นอนครับมันเลยอืด ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้พยายามเลี้ยงล้อเขียวให้ได้นะคุณดู โอเคครับ ตรงยาวครับแล้วก็ เรียบร้อยครับไอ้หลังมันขำแล้วครับตอนนี้โอเคครับยังได้อยู่ เรียบร้อยครับไอ้หลังโดนมุมช้อนครับไอ้หลังโดนมุมช้อน ไปครับตรงยาวครับ โอ้โหยังโอเคครับตอนนี้ เรียบร้อยครับก็มาครับเราจะต้องแซงไอ้3 เมตรให้ได้ครับแต่ว่ามันแซงยากกันมัน3 เมตรอะแล้ว top speed เราก็ไม่ได้แรงเลยครับคุณดูโอ้ดูเขาพิมพ์มาดิเขาบอกว่าคุณช้าเกินไปอะโอ้โหไปครับมาลุยกัน โอเคครับโอ้โห เครื่องกระตุกครับเครื่องกระตุกใส่เครื่อง2มา ไปครับ ข้างหน้าครับนำแฮกุล ของยูเทิร์น ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตรงนี้ โอเคครับ เลี้ยวระวังนะครับคนดูค่อยๆเลี้ยวนะค่อยๆเลี้ยวนะ
Feel the rush.
โอเคครับเครื่องยังไม่ดับครับ พยายามไล่อยู่ครับ ข้างหน้ามัน top speed มันแรงกันครับคนดูพยายามไล่อยู่ครับ โอเคครับยังได้อยู่นิดนึง ขอให้เขาพลาดครับตอนนี้ต้องขอให้เขาพลาดครับ โอ้ top speed มันมาได้แค่นี้ครับคุณดู โอเคครับยังได้อยู่ครับเครื่องยังไม่ค่อยดับ โอ้ข้างหน้ามัน3 เมตรครับคุณดูผมจะแซงยังไงล่ะเนี่ย โอ้ Z4 ก็ไม่ไหวครับ Z4 มันแรงครับ นี่ต้องระวังนะครับคุณดู โอเคครับยังได้อยู่ ออกโค้งไวกว่าครับแต่ว่าตามไม่ได้แน่นอนครับข้างหน้ามัน3 เมตร ต้องปล่อยครับ โอ้ติดโกดอีกครับไม่งั้นเบียดได้ละ โอเคครับยังได้อยู่ปาดหน้าเค้กไปครับ โอ้ขอโทษด้วยนะทีม โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Nissan Silvia S15 Spec R นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าก็โอเคนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ top speed เนี่ยมันอืดไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคะแนนไปประมาณ8/10ละกันนะครับ อย่างอื่นก็โอเคเลยนะครับ การเลี้ยวการ drift อัตราเร่งนะครับ แต่เสียอย่างเดียวก็คือ top speed นะครับมันอืดมากเลยนะครับ ถ้าใครจะเล่นแบบว่า main จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้อย่างต่ำก็ต้องมีเม็ดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยละกันนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Silvia S15 ของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Baby, don't leave me alone. Bang up with that text, she's my number one.